เรื่อยต่อเนี่ยไอ้สัตว์ มึงอยากได้อะไรมึงว่ามาเดี๋ยวตาจะสื่อให้ เนี่ยกูเนี่ยพ่อปู่ขุนหารเนี่ยแหละ มึงขนลุกขนชันทั้งตัวแล้วใช่ไหม ใช่ไหม นั่นแหละ เสี่ยวเชื่อบริยสีโลเมเทพเทวานางพระเหลิกเมืองนะเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ฝั่งนู้นนะออกมาสื่อสารผ่านร่างไอ้ต่อมาตรงนี้นะอย่าเสี่ยวเชื่อ อ้าวคุยกับเขานะ ดู อีเวน เมื่อชาติที่แล้วอ่ะ เมื่อชาติที่แล้วอ่ะไอ้สัตว์ มึงเอาของกินของใช้ของกูไปตั้งแต่เล็กจนโตมึงเอาของของกูไปไม่เคยมาคืนไม่เคยมาชดใช้ชาติเนี้ยชีวิตมึงถึงทำเหี้ยอะไรแล้วก็ไม่เคยได้เงินได้ทองเลยใช่เปล่า ใช่ไหม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรมึงอยาก เขาอยากได้เว้ยเขากำลังอยากจะปล่อยหนูแล้วนะอย่าเสียบาเชียรีแบบ ทำบุญ ฟังลูกทำบุญ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาทุกวัน